ช่วงเล่าข่าวสนับสนุนโดยน้ำส้มสายน้ำผึ้งสิริชินอร่อยจริงต้องลอง ปัญจะภูตะเครื่องดื่มน้ำสมุนไพร 100% 39 ชนิดโทร 02 612 2400
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับข่าวลูกทุ่งกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับกับผมวัชระดุลพลอยประดับและก็คุณสุภวรรณคำบุตรนะครับ1ชั่วโมงนี่คือการอัปเดตข่าวสารความเคลื่อนไหวความเป็นมาเป็นไปนะครับของคนในแวดวงการลูกทุ่งครับ
ค่ะแล้วก็ที่สำคัญนะคะแบบไร้สังกัดด้วยเลยทีเดียวนะคะทุกค่ายทุกสังกัดจะเป็นอิสระเป็นศิลปินเดี่ยวนะคะเราก็นำเสนอเรื่องราวให้คุณได้ติดตามแล้วก็ต้องขอขอบคุณหลายๆคนด้วยนะคะหลายๆท่านเลยที่ชมรายการกันอยู่และอยากจะให้เราเพิ่มเติมหรือว่าไปเกาะติดเรื่องราวบางเรื่องนะคะนักร้องบางคนนะคะบางทีหายไปจากวงการหายหน้าหายตาไปนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าไม่ได้ออกอัลบั้มใหม่นะคะก็เลยอยากจะทราบว่าเขาสุขสบายดีหรือเปล่าอันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะซึ่งสามารถติดต่อกับรายการของเราได้ผ่านหลากหลายช่องทางจะเป็น
ครับ
Facebook นะคะแฟนเพจข่าวลูกทุ่งก็ search คำว่าข่าวลูกทุ่งเป็นภาษาไทยค่ะส่วน Instagram และ Twitter ค่ะลูกทุ่งนิวส์ค่ะ
และในช่วงแรกนี้นะครับเป็นช่วงเล่าข่าวนะครับข่าวแรกนี้เป็นเรื่องของการโดนแอบอ้างครับนั่นก็คือคุณไผ่พงศธรนะครับต้องบอกว่าเป็นนักร้องหนุ่มคนหนึ่งที่มีคนติดตาม Follow ทั้ง Instagram ทั้งที่แฟนเพจที่ Facebook ของเขาอย่างมากมายนะครับล่าสุดเจอมือดีนะครับแอบอ้างว่าเป็นไผ่พงศธรแล้วก็ไปหลีสาวนะครับไปคุยในเชิงชู้สาวกับแฟนเพลงนะครับที่คิดว่าเป็นคุณไผ่เนี่ยลงมาแชทเองหรือว่าลงมาเม้นรูปเองนะครับสร้างความเสียหายให้กับเจ้าตัวไม่น้อยเลยนะครับซึ่งวันนี้คุณไผ่พงศธรได้ออกมาเปิดเผยในเรื่องนี้กับทางทีมข่าวลูกทุ่งนะครับว่า Instagram แล้วก็ Facebook ของคุณไผ่นะครับต้องสะกดแบบนี้นะครับถ้าเป็นแฟนเพจเนี่ยต้องบอกว่าไผ่เว้นวรรคพงศธรแกรมมี่โกลด์เท่านั้นนะครับส่วน ที่ Facebook นะครับอันนี้ก็จะเป็นสะกดเหมือนกันก็คือไผ่เว้นวรรคพงศธรแกรมมี่โกล ส่วน IG นะครับจะสะกดเป็นภาษาอังกฤษนะครับก็คือ phai_ พงศธรเท่านั้นนะครับใครที่เขาเรียกว่าแอบอ้างอยู่ตอนนี้ให้เลิก
อืม
นะเพราะว่าตอนนี้ทางแกรมมี่เนี่ยกำลังอยู่ในระหว่างการรวบรวมหลักฐานแล้วก็อาจจะมีการฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายด้วยนะครับเพราะว่าศิลปินเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเสียหายในเรื่องนี้แล้วก็เสียชื่อเยอะมากๆนะครับเพราะว่าหลายคนเนี่ยคิดว่าไอ้พี่ไผ่มาแล้วก็มีคนแอบไปล่อลวงสาวบอกว่าเนี่ย
ค่ะ เออ
อยากนัดเจอกันพี่ไผ่อยากเจออะไรอย่างนี้
นะรู้สึกว่าไผ่ก่อนหน้านี้นะคะถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเขาก็เคยโดนแอบอ้างเหมือนกันแต่ว่าเป็นกรณีแอบอ้างไปขึ้นป้ายแล้วก็เป็นไผ่สองไงคุณท็อปจำได้ไหม
ครับ อ๋อจำได้
ไปรับงานแทนไผ่ประมาณนั้นนั่นเองนะคะแต่ว่าข่าวนี้ค่ะไม่ลวงไม่หลอกอย่างแน่นอนเธอบอกว่าเธอเป็นหลานของราชาเพลงลูกทุ่งนะคะอย่างแน่นอนก็คือน้องลูกแก้วสมบัติเจริญนั่นเองนะคะซึ่งนักร้องสาวหน้าหวานค่ะทายาทคนเพลงในตำนานนะคะราชาเพลงลูกทุ่งคุณครูสุรพลสมบัติเจริญลูกไม้ใต้ต้นนะคะที่ส่งเพลงกระแสดีๆอย่างเช่นสาธุมาเปิดตัวเปิดศักดิ์ศรีความเป็นคนในตระกูลสมบัติเจริญค่ะล่าสุดเจ้าตัวได้ส่งซิงเกิลใหม่นะคะชื่อเพลงว่ากราบปู่สุรพลมาตอกย้ำความเป็นทายาทแล้วก็เป็นหลานปู่ตัวจริงเสียงจริงด้วยนะคะจากฝีไม้ลายมือการแต่งของคุณสมศักดิ์ขำทองนะคะซึ่งน้องลูกแก้วก็ตั้งใจที่จะถ่ายทอดอารมณ์เพลงออกมาได้อย่างเต็มที่แล้วข่าวลูกทุ่งของเรานะคะก็ได้ไปเก็บภาพเบื้องหลังการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลงนี้มาฝากแฟนๆไปพลางๆด้วยนะคะโดยงานนี้นักร้องสาวทายาทสมบัติเจริญนะคะอินจัดค่ะถึงกับแบบหลั่งน้ำตาเลยอ่ะ
ครับ
นะคะเดี๋ยวเราจะมีให้คุณได้ชมกันแบบเต็มๆอย่างแน่นอนสำหรับมิวสิกวิดีโอเพลงเพลงนี้นะคะ
นะฮะเสร็จเมื่อไหร่คงจะได้ชมในรายการแล้วก็อาจจะต้องเรียนเชิญเธอมาพูดคุยกันด้วยนะฮะสำหรับเรื่องราวความ
ค่ะ
ผูกพันกับครอบครัว
ค่ะ
นะผมก็เชื่อเหลือเกินนะครับว่าเป็นครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่งที่หลายคนเนี่ยชื่นชอบเพราะว่าอาจจะเป็นแฟนเพลงตั้งแต่สมัยรุ่นคุณปู่เลยนะฮะตอนนี้มาถึงรุ่นหลานเนี่ย
อืม ค่ะ
ก็เรียกว่าเป็นอีก generation หนึ่งด้วยนะครับในการดำเนินชีวิตของกลุ่มครอบครัวสมบัติเจริญเนี่ยก็เรียกว่าหลากหลายกันไปหลายครอบครัวเพราะว่าเป็นครอบครัวใหญ่ด้วยทีเดียวครับมาที่สาวน้อยคนนี้บ้างครับน้องอ้ำนันทิยาต้องบอกว่าอัลบั้มชุดล่าสุดของเธอนะครับได้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเตรียมตัวที่จะปล่อยออกมาโปรโมทให้เราได้ฟังกันเร็วๆนี้นะครับในขณะเดียวกันเจ้าตัวก็ฟุ้งนะครับว่าช่วงนี้พอเพลงจะออกละครก็เตรียมตัวจะจ่อคิวนะครับมีผู้จัดละครหลายค่ายครับเกี่ยวเธอให้ไปลงละครอีกครั้งหนึ่งเธอจะยอมใจอ่อนกับเรื่องนี้หรือเปล่าไปฟังจากปากของน้องอ้ำนันทิยาครับ
ใหญ่
เรื่องละครตอนนี้ก็ยังรอรับอยู่นะคะ ก็คือรอทางผู้ใหญ่ส่งงานมาให้อยู่นะคะ เพราะว่าตอนนี้แอมก็ยังว่างอยู่เพราะว่าอัลบั้มชุดใหม่ก็เพิ่งเสร็จอาจจะมีการไปโปรโมท ในช่วงต่อไปนะคะ หลังจากที่ออกซิงเกิลมาแล้วค่ะ
แม่ก็เรียกว่าถ้าเกิดว่าละครมาปั๊บเพลงมาปุ๊บมันก็เป็นสูตรสำเร็จไง
ค่ะ ส่งกันนะ
ส่งกันถ้าเกิดว่ามีเพลงไปประกอบอยู่ในละครด้วยก็โอ้โหยิ่งดีใหญ่เลย
ค่ะ ค่ะนักร้องลูกทุ่งของเราตอนนี้หลายคนก็ไม่เล่นละครนะ
ก็เป็นช่วงที่แบบว่าก็ต้องกอบโกยนะฮะแล้วก็เป็นความสามารถของนักร้องหลายๆคนด้วยนะฮะที่ก็มีความสามารถอ่ะคือบางคนไม่ได้แค่ร้องเพลงอย่างเดียวแต่ว่าเล่นละครดีหรือว่าบางคนก็ไปเป็นพิธีกร
นะคะ ค่ะ อ่าฮะ commentator
นะฮะ เยอะแยะก็เป็นหลากหลายอาชีพก็เรียกว่าในช่วงนี้ลูกทุ่งเนี่ยรุ่งจริงๆ
รุ่งจริงๆนะคะเปิดช่อง7เห็นคุณแจ็คธนพลด้วยนะคุณ
ไปเล่นละครเหรอ
เล่นละครค่ะ
อ๋อเหรอ
หางเครื่อง
อ๋อละครหนังเครื่อง
ค่ะไม่ได้เป็นหางเครื่องนะ
อ๋อเหรอ
คุณอย่าเพิ่งคิดอย่างนั้นนะ
<laughs> เธอยังไม่ได้เปิดดูอ๋อเขาเล่นเป็นละครอยู่ในละครหางเครื่องด้วย
ใช่ค่ะเป็นละครภาคค่ำนะแต่ว่ารู้สึกดูในละครนี่แก้มยังตูมอยู่เลยนะคะ
อ๋อ ตอนนั้นยังอ้วนอยู่ไง
อ้วนอยู่
แต่ว่าล่าสุดนี้เห็นไปออกเจ็ดสีคอนเสิร์ตมาบอกโอ้โหผอมหล่อเลยเขาลดลงไปอีกประมาณเกือบ10
เออ
กิโล
ตอมใจเหรอคะ
อะไรนะครับอ๋อไม่เขาก็ต้องเตรียมตัวสำหรับการออกอัลบั้มชุดใหม่
อ๋อ โอเค
นะฮะไม่เกี่ยวกับนักร้องสาวคนนั้นแต่อย่างใด
นะคะอ่ะอ้ำบอกพร้อมใช่ไหมสาวคนนี้ก็พร้อมเหมือนกันนะคะและที่สำคัญนะคะต้องบอกว่าสาวคนนี้เนี่ยเป็นนักร้องสาวที่เรียกได้ว่าครบวงจรเลยทีเดียวค่ะน้องโบวารีปิยมานนะคะเด็กสร้างของคุณดวงจันทร์สุวรรณีนักร้องในสังกัดการมณีลายไทยนั่นเองค่ะเขาบอกว่าชีวิตที่ผ่านมาของเธอนะคะนอกเหนือจากเธอจะเป็นคุณครูแสนสวยเป็นแดนเซอร์ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของนักร้องลูกทุ่งหลายๆคนแล้วนะคะล่าสุดเธอก็หันมาจับไมค์ด้วยแล้วส่งซิงเกิลให้หลายๆคนได้ฟังกันนะคะชื่อเพลงว่าเข้าใจนะโอเคนะค่ะ
สวัสดีค่ะ วารีเปียมานะคะ จากค่ายการมณีลายไทยค่ะ ตอนนี้นะคะมีซิงเกิลแรกนะคะ ที่ชื่อว่าเข้าใจนะโอเคนะค่ะ ยังไงก็ขอฝากให้แฟนๆชาวข่าวลูกทุ่งนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ จากเมื่อก่อนนะคะที่วารีที่ผันตัวเองจากบทบาทของความเป็นคุณครูนะคะ ตอนนี้มาทำงานเกี่ยวกับทางด้านร้องเพลงเต็มตัวแล้ว ก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะ แล้วก็จะทำให้ดีที่สุดค่ะ ไม่ให้ผิดหวังแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ต้องบอกว่าเป็นนักร้องอีกคนหนึ่งที่น่าจับตามองแล้วก็ซุ้มเสียงดีทีเดียวเลยทีเดียวครับสำหรับน้องโบ
ค่ะ น้องโบนะคะหน้าตาดีแล้วก็ผิวพรรณก็สวยด้วยนะ
ใช่ก็มาพร้อมก็จัดเต็มมาพร้อมนะฮะครับส่วนคนนี้ครับไม่ต้องบอกเลยว่าจะสวยหรือไม่เพียงแต่ว่าต้องบอกเลยนะครับว่าเธอหุ่นดีแน่นอน
ใครคะ
น้องกระแต Rsiam ครับล่าสุดนี้นะครับเธอก็ยังไม่ตกปากรับคำนะครับในการที่จะลงละครเรื่องแม้เลือกเกิดได้นะครับทั้งที่มีผู้จัดเนี่ยยื่นบทมาให้กับเธอเพียงแต่ว่าบทนี้เนี่ยเป็นบทที่ค่อนข้างแรงเป็นตัวร้ายในเรื่องนะครับก็คาดว่าต้นสังกัดอาจจะต้องมีการคิดตรึกตรองกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าจะให้เธอรับบทนี้หรือไม่เนื่องจากว่าอาจจะมีผลกระทบต่อเรื่องของภาพลักษณ์การเป็นนักร้องของเธอด้วยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับซึ่งเธอต้องบอกว่าละครเรื่องแม้เลิกเกิดได้นะครับบทแรงแต่ว่าเธอยังไม่รู้ว่าจะได้เล่นหรือไม่ คิดว่ายังไงเนี่ยคิวก็ยังไม่แน่นอนเพราะว่ายังมีคอนเสิร์ตอีกเยอะแล้วก็อยู่ในระหว่างการเตรียมงานในอัลบั้มชุดใหม่ด้วยจริงๆแล้วเนี่ยเธอก็ออกมาเปิดใจนะครับว่าอยากเล่นมากๆเพราะว่าบทท้าทายดีแต่สุดท้ายยังไงต้องขึ้นอยู่กับผู้ใหญ่ทางค่าย Rsiam ว่าจะเห็นภาพลักษณ์ในละครเรื่องนี้เนี่ยแรงเกินไปหรือเปล่าเพราะว่ากลุ่มแฟนเพลงของเราเนี่ยมีตั้งแต่เด็กเป็นเยาวชนซึ่งเด็กๆเนี่ยอาจจะเป็นแบบตัวอย่างที่ไม่ดีนะครับถ้าเกิดว่าเราเล่นละครเรื่องนี้ไปแล้วนะครับแล้วก็ในปีนี้อายุ 27 แล้วเนี่ยกลุ่มคนเราเนี่ยกลุ่มแฟนเนี่ยก็ขยายกลุ่มมากขึ้นมีทั้งเด็กแล้วก็มีทั้งผู้ใหญ่ด้วยก็เลยไม่แน่ใจนะครับว่าจะเล่นละครเรื่องนี้ได้หรือไม่แต่ที่แน่เลยนะครับเร็วๆนี้เธอบอกว่ามีนิตยสารฉบับหนึ่งในสไตล์ปลุกใจเสือป่า ติดต่อให้เธอไปถ่ายชุดว่ายน้ำ
ทำไมคะ ว้าวนะคะแต่พูดถึงกระแตเนี่ยหุ่นเขาดีนะ
นะฮะ ก็โอเคแต่แล้วก็ชุดว่ายน้ำเชื่อว่าอาจจะแบบว่าอาจจะเกรงๆอ่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นชุดแบบว่าแนวกีฬาสปอร์ตเป็นเทนนิสอะไรเงี้ยพี่ว่าน่าจะโอเค
นะคะก็ต้องคอยติดตามกันนะคะ